อยู่ๆไอ้บูชักมาท้า1-1บอกจะแก้มือให้แรมซี่คนที่หักหลังประเทศไทย มา เปิดของมาหนึ่ง เปิดของมาหนึ่งดู
ฮัลโหลครับ
ว้าวว้าวว้าวมีอะไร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 
คือผมเห็นคุณเนี่ยทำตัวเหมือนเก่งมากเลยอะครับทำคนอื่น damage ศูนย์อะ
โอ้โห
ช่วยทำให้ผม damage ศูนย์ได้ไหมครับ
คืออยากเอาด้วยเหรอคือชอบ damage ศูนย์เหรอคืออยากกินไข่ต้มเหรอ
ใช่ครับผมใช่ครับช่วยจัดผมหน่อยได้ไหม
โอ้ยเราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเพื่อนชอบกินไข่ต้มอ่ะได้เอาเลยไหมล่ะเอาตอนนี้เลยไหม
ครับ เอาเลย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 กูสั่งเองสั่งเองมา
ได้มา
มา
ไม่อยู่ดีไม่ว่าดีไม่อยู่ๆไม่อยากไอ้นี่เฉยเลยคุณเดอ คือมันอยากโดนสกอร์ศูนย์เฉยเลยมันอยากแบบ damage ศูนย์อ่ะได้มา เชียร์ KODOMO กด1เชียร์บูชากด2ขึ้นมาดิ
First blood.
ผมว่าไม่เกินจริง คือโอ้โหเล่นอย่างนี้โดนผมหมดนะ step อย่างเงี้ยโดนผมหมดนะ โดนผมศูนย์จริงนะผมบอกให้นะ อุ้ย กูแบ่งวะ เรียบร้อยเรียบร้อยตามหนีเรียบร้อยเรียบร้อยถึง damage ไม่ศูนย์ขอเอาสกอร์ศูนย์ละกันนะครับหวานเจี๊ยบ
ได้ได้ในปากโคตรดีนะ ได้
<laughs>
ทุกคน จุด
เราไม่ขอ damage ศูนย์แล้วกันนะเพื่อนแบบกลัวเพื่อนแบบตอมใจสิ้นลมหายใจอ่ะ
กลัวดิกลัวไม่โดน70อ่ะ
บาได้
ครับ
<laughs> ได้
First blood.
กูว่าวันเนี้ยกูอาจชนะมึงเอง
โอ้ แดงอ๋อ
Blood.
เฮ้ยมันไม่ตายได้ยังไงวะ
เฮ้ย
ทำอะไรมึงอะทำอะไรมึงอะทำอะไร
ก็สูสีก็สูสีไงก็สูสีไงก็จะไม่ร่วมกูทีดิ
ลวก
First blood.
ทำไมเป้ามันเลยหัวตลอดเลยวะเฮ้ยเป็นอะไรวะ setting วันเนี้ย
ไอ้ที่นี่เล่นกูนะ
แดง
ได้ได้ได้
ไก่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 
ได้ครับ
ไอ้ดัก เอามาจากไหนอ่ะ
Blood.
เอากูไม่เห็นเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยว้าว
โอ้
Blood.
โดนอย่างเงี้ยให้แต่หน่อยดิ เฮ้ย
มึงจะเฮวอะไรหมวกแตกไปดิ
มาเลยมาเลยมาเลย
มึงจะเฮวอะไร มึงจะเฮวอะไร กูบ้าแล้วด้วยมาดิเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายกูบอกเลยกูบ้าด้วยเพื่อนเครื่องเนี้ยมา มันเข้าล่างบ้าแล้วมา
ลากลาก
อยากกินห้าเลยไหมเพื่อนมา ขออนุญาตจบเลยแล้วกัน ล่วง ล่วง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  ล่วง
ได้
ล่วงล่วง
โดนบ้า
เอ้ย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  เอ้ยโอ้ย
ว้าว
First blood.
ไอ้เจ้าเอ้ยอู้ กูน่าจะไม่ตายวงว่ะไอ้เจ้าเอ้ยแม่งเอ้ยไม่น่ามีน้ำใจนักกีฬาเลยว่ะแม่ง
มาเลย
แดงอุ้ย
แต่ไม่ทันว่ะอุ้ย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 สวยสวยสวยละ มาว่ะมาว่ะทะลวงนะ มึงยังไม่โดนหรือเปล่า
ไม่โดนยังไงครับ เนี่ยแหละแค่นั้นแหละ
First blood.
พี่บอกแล้วสเต็ปอย่างเงี้ย
โดนว่ะ
อีกร้อยวันพันปีน้องก็ยังไม่ชนะพี่แค่นั้นแหละไหนลองพูดให้มันเต็มหูพี่หน่อยดิว่าน้องเล่นกับพี่มากี่วินแล้วกี่ตาแล้วอ่ะ
ถือว่าสูสีนะครับพี่ดอก
โอ้โห ไม่ออกดีกูเลยครับมัน1-1ยังไม่เคยชนะกูเลยนะครับไอ้ช้างอ่ะ